สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวธันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนๆรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้ครับมาเตือนเรื่องของแอป eFund ครับ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมฮะ วันนี้นะครับรายการสถานีประชาชนนะครับตอนช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเราเชิญผู้เสียหาย ที่เขาตกเป็นเหยื่อแอปลงทุน eFund นะ Fund ที่เขามี S ด้วยนะฮะ เสียหายไปหลายแสนครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นเกิดจากอะไรเกิดจากที่ผู้เสียหายนะครับเขา ก็ดู Facebook ไล่ไปตามไทม์ไลน์ไถไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า ก็ไปเจอ ข้อมูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน นี่ผมถามคนหนึ่งนะแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ว่าเป็นผู้เสียหายที่มาร่วมรายการเนี่ยนะ ถามไปถามมาแล้วเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่า มีคนเนี่ยทักเขาเข้ามา ในข้อความส่วนตัว อาจจะไปกดรับครับมีคนแอดเข้ามานะไปกดรับเขารับเป็นเพื่อน อ่าแล้วคนที่แอดมาเป็นเพื่อนเนี่ยโห เห็นภาพเขาแล้วนะในโปรไฟล์เนี่ย หน้าตาดีเลย รูปร่างดีหน้าตาดีแล้วก็พอไปเช็คในประวัติเช็คในไทม์ไลน์ใน Facebook มีการเคลื่อนไหวเรื่องการลงทุน นะ นี่ ผู้ก่อเหตุเนี่ย อาจจริงๆแล้วอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ฮะแต่ว่าสวม นะสวมรอยการเป็นผู้หญิงมาพูดคุย กับผู้เสียหาย มันก็เลยกลายเป็น hybrid scam ฮะ ชวนคุยแล้วทำให้รู้สึกพอใจ อาจจะทำแบบว่าให้รู้สึกว่าเออเกิดความรักเกิดหลงขึ้นมานะแล้วชวนลงทุนด้วยเลย นะโดยเอาภาพของสาวเอเชียนะมาคุย นะของผมเนี่ยก็มีคน add มานะผมก็ลองรับดูฮะ เขาไปเอาภาพของชาวฟิลิปปินส์บ้างนะเราลองเช็คไปนะหรือเป็นเน็ตไอดอลบ้างนะครับมาคุยกับเรา อืม สุดท้ายคือเรารู้ฮะรู้ทันเขา ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะ ตั้งฐานอยู่ที่กัมพูชาครับ เบื้องหลังเป็นชาวจีนเพราะว่าเราไปเห็นลิงก์ ยู อาร์ แอล นะฮะ มันมีภาษาจีนนำหน้าอยู่ นะฮะ แล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารด้วยเอกสารของธนาคาร ซึ่งธนาคารไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยฮะการใช้สำนวนที่ผิดๆเหมือนเป็นการ ใช้ Google Translate นะครับ ดังนั้นครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าไปเจอ การลงทุนแบบนี้การตรวจสอบต้องทำยังไง คุณเช็คได้ครับ ในระบบ iOS หรือว่า Android Android คือว่าเข้าไปดูใน Google Play ใช่ไหมว่าแอปแอปนั้นเนี่ยมันมีการฝังตัวอยู่ไหม แล้วมีคนรีวิวเท่าไหร่ เข้าไปดู นะว่านักพัฒนาเป็นใครเชื่อถือได้ไหม เพราะอะไรฮะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย บางทีเขาก็ไปตั้งหรือว่าไปสร้างแอปได้ไม่นานครับ หลังจากนั้นพอหลอกลวงคนได้แล้ว ถอนเลย นะ ทั้งถอนเงินแล้วก็ถอนแอปเนี่ยออกมาเลย แกะรอยไม่ได้ นะฮะ ตำรวจแนะนำว่าก่อนที่คุณจะลงทุนครับให้คุณลงทุนช้าไปสักวันหนึ่ง วันแรกคุณใช้วิธีการตรวจสอบแล้วกัน ไม่แน่ใจครับจะลงทุนอะไรโทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นสายด่วนของตำรวจไซเบอร์หรือโทรมาหาเราก็ได้นะครับมาสอบถามข้อมูล ที่รายการสถานีประชาชนนะครับศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะฮะปรึกษาฟรีนะครับมีทนายความจากสภาทนายความครับวันละสองท่าน มาคอยตอบคำถามด้วย นะฮะหรืออยากจะคุยกับนักข่าวเพื่อที่แลกเปลี่ยนข้อมูลก็ได้เหมือนกัน นะเผื่อว่าเรื่องของคุณนั้นเป็นเบาะแส เราอาจจะมีการเชิญคุณมาออกในรายการสถานีประชาชนของไทย พี บี เอส ด้วย ยินดีนะครับเป็นสื่อกลางนะฮะ แล้วเราใช้พื้นที่ทางออนไลน์ครับเพื่อที่จะสื่อสาร ไปถึงผู้คนเพราะเชื่อว่ายังมีผู้คนอีกมากมายครับที่ไม่ได้ดูทีวี นะผมเลยใช้ช่องทางทุกช่องทางทางออนไลน์ในการสื่อสาร ไปหาคนที่ได้ดูคลิปนี้ฝากส่งต่อหน่อยแล้วกันนะครับ